สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปท่องเที่ยวนะครับ วิชาภาษาไทยไปทัศนศึกษานะครับ สถานที่ที่เราจะไปก็คือ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์และ Dream World นะครับ ในที่นี้เราจะไปพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ก่อนนะครับ ผู้จัดทำมีอยู่สามคนด้วยกันนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปที่โดมนะครับ ไปรวมพลเพื่อฟังคำชี้แนะนัดหมายเวลานะครับ ว่าตั้งแต่กี่โมงจนถึงกี่โมงถึงจะเลิกนะครับ นะครับเขาเขาจะพูดชี้แจงเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์นะครับ ชิ้นงานห้ามจับต้องเด็ดขาดนะครับ แล้วชิ้นงานที่เขาทำขึ้นมาเป็นชิ้นงานจริงนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะครับ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ เดินกับเพื่อนช้อนทองเพื่อนสนิทนะครับ เพื่อนที่สนิทในห้องที่สุด หัวเราะตลบขบขันในทุกเวลา เพื่อนสีนะครับ เพื่อนที่ซีจริงๆ สนิทกันมากๆด้วย อันนี้เป็นความรู้เกี่ยวกับห้องปฏิบัติการทดลองในครั้งแรกของไทย โอ้นานมากนะครับ ตั้งแต่ยุคไหนเนี่ย เป็นแห่งแรกของไทยด้วยนะ จัดตั้งขึ้นมาของประเทศไทยครั้งแรกเลย แล้วเขาก็จะมีของปฏิบัติทดลองทางวิทยาศาสตร์นะครับ เป็นของจริงนะครับ ของสมัยก่อนของโบราณนะครับ เป็นของแท้นะครับ น่าจะใช้งานได้จริงนะครับ ของสมัยก่อนนี่ครับ ของจริงครับ เขาจะตั้งโชว์ให้เราดูนะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับ เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ทั้งหมดนะครับ เขาจะมีของสิ่งประดิษฐ์วางโชว์ไว้ให้เราชมนะครับ มีเยอะมากสิ่งที่เขาประดิษฐ์ออกมานะครับ สวยอยู่นะ นี่ครับ แสงไฟ ถ่ายรูปคู่กับแสงไฟนะครับ สวยงาม มีหุ่นยนต์ตั้งโชว์ด้วยครับ นี่ครับหุ่นยนต์มีไฟด้วย มีของประดิษฐ์คิดสร้างสรรค์ด้วยนะครับ ตั้งเรียงโชว์ไว้ให้เราดูนะครับ มีเยอะแยะไปหมดเลย มีภาพเก็บภาพถ่ายมาให้ดูด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกนักวิทยาศาสตร์ทั้งหมดนะครับ มีเยอะมากเลย คนสมัยก่อนนะครับ มีกล้องโทรทัศน์ด้วยนะครับ เป็นเครื่องจำลองนะครับ เป็นการจำลองส่องดาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับสุริยุปราคานะครับ เป็นประวัติความเป็นมานะครับ เป็นประวัติความเป็นมานะครับ มีให้อ่านเยอะเลย มีรถตั้งโชว์ด้วยนะครับ เห็นห้องเครื่องยนต์เห็นส่วนภายในในรถทั้งหมดเลยนะครับ อ่า มันก็จะมีบอกนะครับมันไหนมอเตอร์เครื่องยนต์ เข้ามาจุดหนึ่งนะครับ จะเป็นความรู้เกี่ยวกับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า electric นะครับ แปลว่าไฟฟ้านั่นเอง มีภาพผู้คนผู้บุกเบิกสำคัญทางด้านไฟฟ้าด้วยนะครับ
รีไซเคิลฮะ ตามรูปเลย
มีการแยกรีไซเคิลด้วยครับ นี่
การแยกขยะสีสีค่ะมีน้องแดงค่ะน้องแดงแรงไม่มีค่ะน้องน้ำเงินนะคะน้ำเงินที่แบบว่าเป็นขยะทั่วไปค่ะเอ้ยขยะอะไรวะพลาสติกเหรอ
ขยะทั่วไป
สีเขียวก็ขยะทั่วไปค่ะใส่อะไรก็ได้ช่างมันเถอะ
สีเขียวคือเศษอาหาร
ส่วนสีเหลืองก็รีไซเคิลค่ะรีไซเคิลก็ได้
รีไซเคิลคือคือสิ่งที่เรานำกลับไปใช้ใหม่ได้ ทำอะไรเนี่ย
อ่า ตายแล้ว เวลา ไฟเหรอ
ไฟ
น้ำป่ะน้ำไม่รู้อ่ะ
หืม ไฟ
มั่ว ตอบดิ
สุดท้ายก็งงนะครับว่าต้องจับคู่กับอันไหน
อะไรเนี่ยเล่นยังไงเนี่ย
งงมาก เวลาก็มีแค่หนึ่งนาที เล่นไม่ถูกสักข้อ แล้วพวกเราก็ขึ้นบันไดเลื่อนด้วยนะครับ เจออุโมงค์ดาวด้วยครับ เดินผ่านทะลุดวงดาวเลยนะครับ มีแสงไฟนำทางด้วย แสงสีสวยงามครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็เดินออกมาจากพิพิธภัณฑ์นะครับ เนื่องจากหมดเวลาแล้วนะครับ ต้องไปรวมกันที่จุดรวมพลนะครับ ตามเวลาที่อาจารย์เขานัดหมายไว้นะครับ ต่อไปแล้วก็มาขึ้นรถบัสนะครับ เพื่อที่จะไป Dream World กันต่อเลย ถึงแล้วครับทุกคน Dream World ต้องขึ้นสะพานด้วยนะครับ ถึงแล้วครับมาที่จุดรวมพลครับ มีแผนที่ที่ชัดเจนนะครับ เกี่ยวกับ Dream World นะครับว่า เครื่องเล่นแต่ละเครื่องอยู่ตรงจุดไหนบ้างนะครับ
และนี่ก็คือ เอ่อ
เพื่อนผู้ชายที่อยู่ด้านหลังก็คือเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเรานั่นเองครับ
เรียกว่าอะไรวะ น้ำพุเหรอไม่ใช่น้ำพุไม่ใช่น้ำตกคือมันเป็นคล้ายๆน้ำอะไรไม่รู้นะคะทุกคน ก็คือมันเป็นอะไรอะคล้ายๆควันอะควันแต่ก็ไม่ควันไอน้ำหรอ ไม่ใช่ไอน้ำสิ มันก็ไม่ใช่น้ำพุด้วย แล้วมันก็ไม่ใช่ เอ่อ น้ำตกด้วย แต่มันคืออะไรไม่รู้ โอเค ต่อไปอันนี้คือน้ำพุของแท้แล้วล่ะ อันนี้คือที่เราไปถ่ายกันมานะคะทุกคน ก็คือเป็นปั่นเป็ดเหรอวะ ปั่นอะไรอะเขาเรียกปั่นอะไรสักอย่างอ่ะ อันนี้ก็คือหน้าบ้านยักษ์นะคะ หน้าบ้านยักษ์ แล้วเข้าไปก็คือยักษ์ของแท้ ยักษ์จริงๆฮะ ช้อนยังยักษ์เลยอะแต่ไม่เข้าใจว่าไอ้ชามนั่นคือชามอะไร ที่เราคือเนี่ยชามพวกเนี้ยไม่รู้คืออะไรนะคะทุกคน อันนี้คือทางออกค่ะ ทางออก ออกมาก็เป็นอย่างนี้ คนก็เยอะเยอะนะคะ ทุกคน คนเยอะมากๆ เออ แล้วก็อันนี้ก็ไปช้อนเป็ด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 มา แต่ก็ไม่ได้ตุ๊กตาอะไรเลย นอกจากพวงกุญแจใต้สีซาร่านะคะ ทุกคน ก็คือ ตรงบ้านจะถามว่าที่เราไป Dream World มาเนี่ย เราได้ไปเล่นอะไรมาบ้างไหมไม่ได้เล่นอะไรเลย ได้ท่องได้แค่เข้าไปบ้านยักษ์แล้วก็ไปช้อนเป็ดมาเนี่ยไปได้ไอ้ตัวเนี้ยมาเหมือนกัน ยี่สิบบาทไอ้ส่วนไอ้ชาไข่มุกนี่เราสั่งเป็นชาเขียวไข่มุกสามสิบของเพื่อนเรา เอ่อประมาณห้าสิบมั้งประมาณน่าจะห้าสิบนะคะ อันนี้ก็คือหน้าตรงใกล้ๆไอ้ปั่นเป็ดนั่นแหละ และตรงนี้ก็คือน้ำน้ำพุเหรอเอ้ยไม่ใช่น้ำพุเป็นเสาตกแต่งนะคะเขาวางไว้นั่นแหละ ตกแต่งประดับประดาอะไรไม่รู้นะคะ ทุกคน แล้วก็ตรงนี้อยากปั่นเหมือนกันแต่ก็กลัวเปียกนะเปียกกลัวตัวเปียก อันนี้เราเดินจนเหนื่อยอะ บอกตามตรงว่าเดินที่นี่จนเหนื่อย อันนี้ก็คือ ก็ปั่นเป็ดเหมือนเดิมมาเพื่อนเราถ่ายจากตรงนี้มา <laughs> นั่นแหละนะคะทุกคน
เพื่อนอิทธิกรนะครับ เพื่อนในกลุ่มของเราเองนะครับ เพื่อนเขาก็ได้ไปเล่นรถไฟเหาะกันนะครับ เพื่อนเขานะครับ เขาก็ได้ไปเล่นเครื่องเล่นทอร์นาโดกันนะครับ น่ากลัวมาก เล่นแกรนด์แคนยอนนะครับ แล้วก็รถไฟเหาะครับ หรือภาษาอังกฤษว่า Sky Coaster นั่นเองครับ สำหรับผมกับช้อนทองนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เล่นอะไรนะครับ เพราะว่าคนเยอะมากคิวยาว เลยต้องมานั่งพักเล่นๆครับ จนใกล้หมดเวลา พอใกล้จะหมดเวลาที่เขานัดหมายแล้วก็ต้องไปรวมพลที่โดมนะครับ เป็นเวลาที่อาจารย์เขานัดหมายนะครับ เพื่อรอขึ้นรถบัสแล้วก็กลับบ้านครับ ก็คือ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นเวลาที่อาจารย์เขานัดหมายนะครับ นัดหมายเต็มตัวขึ้นรถบัสกลับบ้านครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็จะกลับบ้านแล้ว
โก้ห้องแบบกุฏิแล้ว กลับเรียนค่ะ
รอเพื่อนๆมาครบ แล้วก็ขึ้นรถบัสกลับบ้านครับผม ถึงเวลากลับบ้านแล้ว เอาละสำหรับวันนี้ผมก็ทำคลิปท่องเที่ยวเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายนะคะ ผู้ชมคนดู บ๊ายบายค่ะ